สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อิคคิวซังเดินออกวัดมาก็มีป้าหมอนะครับ มารอยืนใส่บาตรตั้งแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้เราเดินไกลหน่อยนะครับ ประมาณเกือบๆ 2 กิโลนะ เราดูว่าเณรอิคคิวนะ จะเดินไหวหรือเปล่า เช้านี้เช้าวันที่ 4 แล้วนะครับ กับการบิณฑบาตยามเช้านะฮะ บรรยากาศเช้าวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสนะ เมฆฝนไม่มี แต่สีท้องฟ้าสวยดี ไอ้เณรอิคคิวซัง วันนี้เดิน 2 กิโลไหวเนาะ <laughs> ไปฮะ เช้านี้เณรนี่เดินไปบิณฑบาตกันนะครับ วันนี้เราเข้าไปที่หมู่บ้านคนงานเหมือนเดิมนะครับ ที่บ้านใต้หวันนะ แต่ปกติเราจะไม่ค่อยได้เดินไกลแบบนี้นะ เนื่องจากว่าการบวชครั้งนี้เป็นการบวชเพื่อที่จะแสวงบุญด้วยนะครับ ดังนั้นเณรอิคคิวซังก็จะต้องไปเหมือนกับว่าไปโปรดสัตว์นะ เหมือนกับว่าไปทำบุญให้ครบทุกที่นะ ไปรับบุญแล้วก็ไปให้บุญให้ครบทุกที่เลยนะครับ วันนี้เราไปบ้านใต้หวันนะครับ พรุ่งนี้จะกลับไปบ้านปางหกปางม้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มะรืนเราจะไปหมู่บ้านหลวง ซึ่งหมู่บ้านหลวงต้องเดินไปในหมู่บ้านด้วยนะฮะท่านผู้ชม ไป เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราตามเณรไปบิณฑบาตกันครับ
ก็ไหวขี่รถนั่นนะ ใครไหวขี่รถเลย
โอ้ เดี๋ยว ไปเลย
ใครไม่ไหวขึ้นรถครับ
นั่นแหละ เอาก็ดีเลย เอาเดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่า
ถ้าไหวก็ไปต่อ ไม่ต้องเถียง มีโอกาสแค่ครั้งเดียว จบแล้ว ไม่ต้องขึ้นแล้ว เดินให้ถึงบ้านใต้หวันเลย
ตอนนี้เณรน้อยก็เดินมาจนถึงตอนนี้เขาเรียกว่าสามแยกบ้านใต้หวันนะครับเราก็ถือว่าสามแยกแปลง10นั่นเองนะครับ ซึ่งแปลง นี้จะเป็นแปลงปลูกพีชนะครับ สายพันธุ์เมทารีนนะฮะเป็นสายพันธุ์ที่มีเปลือก เรียบนะครับไม่มีเปลือกที่แบบขนนะฮะ เราพาไปดูกันนี่ อันนี้เป็นพีชสายพันธุ์ที่สามารถทานสดได้ อร่อยด้วยนะท่านผู้ชมนี่ส่วนมากจะเก็บไปหมดแล้วนะครับแปลงนี้จะเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะเหลือก็จะเป็นลูกที่ค้างต้นเท่านั้นเองนะฮะ นี่คือสายพันธุ์เมทารีน นี่สายพันธุ์เมทารีนหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อึ๊บเอ้ย นี่ฮะสายพันธุ์เมทารีน เดี๋ยว นี่หน้าตาของเขาจะนี้ไม่มีขนนะท่านผู้ชมนี่แบบนี้ เช้าๆแบบนี้ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งตอนนี้ทั้งต้นเลยอยู่โอ้สุกแล้วนะเนี่ย ไหนก็ไหนๆละท่านผู้ชม แอบขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ รสชาติเป็นยังไงหรอ หอมเหมือนลูกพีช เดะเลยแต่ว่า ไม่มีขนเท่านั้นเองนะฮะ ไหนก็สุกมากเลยนี่กดกดกดนี่สุกคาต้นท่านผู้ชม ชิมเลย หวานมาก นี่ครับ ชิมให้สดๆจากต้นชมดูเลย มีสายพันธุ์อะไรบ้างพีชเยอะแยะ นู่นเดินมานู่นละ ได้บรรยากาศ ไงไหวไหม ต้องไหวสู้ๆต้องไหวสู้ๆเน้นอมไหวไหม ไหวเนาะ นี่ เน้นอมต้องไหว นะฮะเดินอีกนิดเดียวเองนะฮะ นี่
กำลังรออยู่เดินเร็ว
<laughs> กำลังรออยู่ นี่ตุเดินกลับแล้ว <laughs>
โยมกำลังรออยู่
อ๋อครับ เริ่มกำลังรออยู่เพียบเลยนะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมอันนี้คือต้นมะเดื่อนะ หรือเปล่า ใช่แหละอันนี้ต้นมะเดื่อนะอันนี้กินได้เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้านะท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้คือมะเดื่อ โอ้บนดอยก็ปลูกมะเดื่อได้นะท่านผู้ชม ว้าวอ่ะเดี๋ยวสายพันธุ์พีชสายพันธุ์นี้เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกรอบแล้วกันนะครับชิมให้ดูแล้วรสชาติดีหอมกลิ่นเหมือนพีชส่วนฝั่งขวามือฝั่งนี้จะเป็นพีช สายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับแรกๆที่เอามาปลูกกันนะฮะ เราค่อยพามาชมอีกเหมือนกันฮะตามเณรเข้าไปบิณฑบาตกันก่อนดีกว่าครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณบ้านใต้หวันแล้วนะครับตรงโรงงานเนี่ยข้างในนี่จะมีโรงงานแปรรูปสมุนไพร Angkhang นะครับมีสมุนไพรหลากหลายที่เอามาแปรรูปกันนะ เดี๋ยวค่อยหาเวลาพาท่านผู้ชมไปชมบ้างนะครับว่าโรงงานที่นี่แปรรูปอะไรบ้างนะที่แน่ๆสมุนไพรหลากหลายชนิดถูกแปรรูปที่นี่นั่นเองนะครับตั้งแต่เจียวกุหลานนะครับที่เราเห็นด้านหน้านี่เขาเรียกว่าปู่เฒ่าทิ้งไม้เท้านะฮะแล้วก็จะมี โอ้ยหลากหลายแบบหลากหลายอย่างมากที่เอามาแปรรูปอยู่ที่นี่นะครับนอกจาก มี สมุนไพรแล้วนี่ด้านหน้าของเรานี่ก็คือทุ่งข้าวบาเล่นะฮะ ดูสิสวยเนาะ ข้าวอ่อนๆงามๆ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีทองแล้วนะ มาโน่นแล้วเณรเรานั่นฮะ เณรมาแล้วมาแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม อีกนิดนึงนะครับไม่ไกลละไม่ไกลละ ระยะทางจากวัดมาถึงนี่ราวๆ2 กิโลนะท่านผู้ชม เดินเก่งกันทั้งหมดเลยนะฮะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วให้กำลังใจเณรหน่อยนะครับซึ่งปกติ เวลาที่ เณรเดินบิณฑบาตเนี่ย ก็จะไปถึงแค่บ้านปางม้าแปลงหกเนี่ยซึ่งระยะทางประมาณสักกิโลนิดๆนะครับแต่วันนี้ เราเดินทางไกลกันเลยทีเดียวนะครับ เหมือนจะมีเณร องค์หนึ่งที่ จะเจ็บเท้าด้วยนะฮะ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเณร
โอ้ไม่เข้าใจ
เณรอิคคิวเดินเร็ว เดินเร็วเดินเร็วเณรอิคคิวเดินเร็ว เอาละแล้วอีกเนินสุดท้ายแล้วเนินสุดท้ายแล้วถึงแล้วไปฮะตามเณรไปกัน ถึงสักที ถึงแล้วนะครับโน่นชาวบ้านมารอใส่บาตรกันเต็มเลยครับ
มันสูงจัง
ชาวบ้านมารอใส่บาตรกันแต่เช้าเลยนะครับ นี่เราก็มาโน่นแล้วท่านผู้ชม มาฮะมา ใส่บาตรกันเนาะ ว่าไงพี่กันตื่นแต่เช้าอีกแล้ววันนี้ใช่ไหม โอ้พี่กันตื่นเช้าแท้ๆนี่ชาวบ้านก็มานั่งรอใส่บาตรกันแบบนี้เลยนะฮะ นี่ ไปไม่ได้นี่ วันนี้เดินบิณฑบาตไกลมากครับท่านผู้ชม บ้านใต้หวันเลย ตั้งนะตั้ง เช้านี้ วันนี้มีชาวบ้านมา อยู่รอบิณฑบาตกันเต็มเลยนี่ ทุกคนเต็มแล้ว ถือจับออกลูก หยิบเลยหยิบออกเลย วันนี้เณรอิคคิว วันนี้เณรอิคคิวเดิน2 กิโลเขาบอก <laughs> วันนี้เณรอิคคิวบอกเดิน2 กิโลไหวสบายสบาย เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบเต็มๆเลยนะฮะ กว่าจะเดินมาถึงก็ใช้เวลาประมาณ เกือบ ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ไป นู่นเลย
เดินไวกันเลย
เข้ามาให้พรเนอหยาดน้ำตะกาเขาหยาดน้ำหน้า ยะถาวาริวหาปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง คิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโล วัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง กินวันกัดอิเสสานาภาษา
เรียบร้อยท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เดินบิณฑบาตถึงบ้านใต้หวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับวัดกันครับ เดี๋ยววันนี้ขากลับ นั่งรถกลับดีกว่าหน่อยนายคิว เป็นยังไงเหนื่อยไหม ตอบไม่ได้ยินเสียงอะฮะ เหนื่อย เหนื่อยแต่มีความสุขเนาะ เอาขยับมาลูกขยับมา
ได้อยู่นั่ง
ได้อยู่ ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปวัดกันดีกว่าครับ รับพรท่านผู้ชม
ฉันนั่งแบบก้นเปล่านี่เย็นเกิน
วันนี้ก็ เก็บบรรยากาศนะครับ การบิณฑบาตเช้าวันที่ 3 ของ เณรอิคคิวซังนะครับเรามีกำหนดการที่จะต้องไปบิณฑบาตอีก เช้าที่ 4 แล้วท่านผู้ชมที่จะเดินทาง มีกำหนดการอีก 3 วันก็คือ พรุ่งนี้ไปบ้าน ปางม้าแปงหกอีก 1 วัน หลังจากนั้นก็จะไปที่ หมู่บ้านหลวง แล้วก็มาปิดตรงหมู่บ้านคุ้มนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็เราจะ ได้ชมบรรยากาศแต่ละหมู่บ้านนะครับ รอบนี้เราได้ชมกันแบบเต็มๆนะครับ ทุกหมู่บ้านเลยนะครับ เช้าวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนพ่อลูกในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่กัน บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย <laughs>